จำเป็นนะคะสำหรับเรื่องวัคซีนในผู้สูงอายุค่ะ เนื่องจากว่าผู้สูงอายุเนี่ยเป็นกลุ่มวัยที่พออายุมากขึ้น ภูมิคุ้มกันในร่างกายก็ต่ำลงนะคะทำให้มีโอกาสที่จะติดเชื้อได้ง่ายกว่ากลุ่มวัยอื่น รวมไปถึงเมื่อติดเชื้อแล้วเนี่ยก็จะมีความรุนแรงมากกว่า และมีภาวะแทรกซ้อนที่มากกว่าด้วยค่ะ ก็สามารถเริ่มฉีดได้ตั้งแต่อายุ ห้าสิบ ปีขึ้นไปค่ะ แต่เราจะเน้นย้ำโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะคะ ในผู้สูงอายุที่อายุ หกสิบห้า ปีขึ้นไปค่ะ ปัจจุบันนะคะมีวัคซีนที่แนะนำสำหรับผู้สูงอายุทั้งหมด สี่ ชนิดด้วยกันค่ะ ชนิดที่หนึ่งก็คือวัคซีนป้องกันโรคไข้หวัดใหญ่โรคไข้หวัดใหญ่นะคะ เป็นโรคที่ระบาดเป็นประจำทุกๆปีค่ะ โดยเฉพาะในหน้าฝน เพราะฉะนั้นนะคะ แนะนำเนี่ยฉีดวัคซีนป้องกันโรคไข้หวัดใหญ่ เป็นประจำทุกปีปีละหนึ่งเข็มค่ะ สำหรับชนิดที่สองนะคะ ก็คือวัคซีนป้องกันโรคปอดบวม ไอ พี ดี เชื้อ ไอ พี ดี นะคะ หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าเป็นเชื้อแบคทีเรียนิวโมคอคคัส เชื้อตัวนี้เนี่ยจะทำให้เกิดภาวะปอดบวมรุนแรงค่ะ รวมไปถึงภาวะติดเชื้อในกระแสเลือดด้วย แนะนำผู้สูงอายุนะคะ รับวัคซีน ไอ พี ดี ตั้งแต่อายุ หกสิบห้า ปีขึ้นไปค่ะโดยฉีดชนิด สิบสาม สายพันธุ์ก่อน หลังจากนั้นตามด้วยชนิด ยี่สิบสาม สายพันธุ์ค่ะ ห่างกันเป็นระยะเวลา หนึ่ง ปี ส่วนชนิดที่สามนะคะ วัคซีนที่แนะนำก็คือวัคซีนป้องกันโรคงูสวัดค่ะ โรคงูสวัดเกิดจากภาวะที่เคยเป็นสุกใสมาก่อนในอดีตค่ะ พออายุมากขึ้นภูมิคุ้มกันในร่างกายต่ำลงเนี่ย ก็จะเกิดเป็นโรคงูสวัดขึ้นมา โดยมีอาการมีตุ่มน้ำตามตัว แล้วก็มีอาการปวดแสบปวดร้อน ปวดเมื่อยตามตัวมากกว่าปกติอะค่ะ โดยเราแนะนำฉีดวัคซีนป้องกันงูสวัดนะคะ ในผู้สูงอายุตั้งแต่อายุ ห้าสิบ ปีขึ้นไป ฉีดเพียงแค่หนึ่งเข็มค่ะ ครั้งเดียวค่ะส่วนวัคซีนชนิดสุดท้ายนะคะ ที่แนะนำก็คือวัคซีนป้องกันโรคคอตีบบาดทะยักค่ะ วัคซีนชนิดนี้เนี่ยแนะนำฉีดทุกๆ สิบ ปีค่ะในผู้สูงอายุ โดยหนึ่งในนั้นเนี่ยอยากจะแนะนำเป็นวัคซีนที่มีในเรื่องของไอกรนเข้าไปด้วยค่ะ เพื่อป้องกันโรคไอกรน เพราะว่าโรคไอกรนก็เป็นโรคที่เจอได้บ่อย ก่อให้เกิดภาวะไอได้นานนะคะ สร้างความไม่สบายตัวแก่ผู้สูงอายุค่ะ แน่นอนค่ะ วัคซีนหลังจากฉีดเนี่ยก็จะช่วยเรื่องของป้องกันโรค ลดภาวะแทรกซ้อน ลดความรุนแรง แล้วก็ช่วยลดอัตราการเสียชีวิตได้อย่างชัดเจนนะคะ นอกจากนี้แล้วเนี่ยถ้าเราสามารถฉีดวัคซีนในกลุ่มประชากรในชุมชนได้มากพอค่ะ ก็จะช่วยลดอัตราการเกิดโรคนั้นๆร่วมด้วย ทำให้เป็นการเหมือนสร้างภูมิคุ้มกันทางอ้อมให้กับผู้ ผู้สูงอายุท่านอื่นที่อาจจะไม่ได้รับวัคซีนด้วยค่ะ ก็จะต้องสังเกตตนเองนะคะว่าไม่มีข้อห้ามในการรับวัคซีน เช่น ข้อห้ามที่ห้ามเลยก็คือมีภาวะแพ้วัคซีนชนิดรุนแรงค่ะ รวมไปถึงควรสังเกตตัวเองว่าไม่มีไม่มีไข้ ไม่มีภาวะเจ็บป่วยหรือไม่สบายนะคะ ก็ควรจะงดเว้นการฉีดวัคซีนไปก่อน รวมถึงบางท่านที่มีโรคประจำตัวหรือรับประทานยาใดๆเป็นประจำเนี่ย ก็ควรจะแจ้งให้แพทย์ทราบก่อนด้วยค่ะ ส่วนมากแล้วผลข้างเคียงของวัคซีนก็จะคล้ายๆกันค่ะ ก็คือจะมีอาการปวดบวม แล้วก็ ร้อนบริเวณที่ฉีดนะคะ รวมไปถึงอาจจะมีไข้ มีอาการปวดเมื่อยตามตัวได้ อาการเหล่านี้นะคะจะดีขึ้นได้เองภายในระยะเวลาประมาณ หนึ่งถึงสอง วันค่ะ แต่ถ้ามีอาการแพ้รุนแรง เช่นมีผื่น แน่นหน้าอก เป็นลมหรือหมดสติ ให้ต้องให้รีบแจ้งแพทย์ทันทีค่ะ ก็อยากจะฝากถึงทุกท่านที่ได้ชมอยู่นะคะว่าวัคซีนเป็นสิ่งจำเป็นช่วยเสริมสร้างภูมิคุ้มกันในร่างกาย ไม่เฉพาะกับเด็กๆค่ะ ผู้สูงอายุก็เป็นกลุ่มที่ต้องการที่จะได้รับวัคซีนที่เหมาะสมเช่นกัน ก็อยากจะให้ทุกท่านที่ได้ชมอยู่นะคะ พาตัวท่านเองหรือว่าอาจจะเป็นคุณพ่อคุณแม่ในครอบครัวค่ะมารับวัคซีนกัน เพื่อสร้างสุขภาพที่ดีแก่ตัวท่านและคนที่คุณรักต่อไปค่ะ